ถ้าไม่อยากปวดหลังเลิก sit up แบบนี้ได้แล้วครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยปวดหลัง ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
และนี่คือวิธีการเล่นท้องที่ไม่ทำให้คุณปวดหลังครับผมวิธีการแรกคือเราจะทำการงอเข่าเข้ามานะครับเวลาที่เรางอเข่าใช่ไหมครับแล้วเราล้มตัวลงนะครับมันจะทำให้หลังส่วนล่างของเราเนี่ยมีอาการแนบพื้นนะครับมันจะแบบถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยนะครับ มีอาการหลังแอนอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเหยียดขาออกไปเนี่ยนะครับหลังมันก็จะแอนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราชันเข่าขึ้นครับ จะทำให้ตัวของหลังส่วนล่างของเราเนี่ยมีอาการแนบพื้นครับผมทีนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หรือว่าคนที่เล่นท้องแล้วปวดหลังเป็นประจำครับผมให้คุณนะครับลุกขึ้นมานะครับเก็บคอม้วนตัวขึ้นมานะครับงอหลังและเอานิ้วแตะที่หัวเข่าของตัวเองทุบแตะแค่นี้พอนะครับพอลงนะครับหายใจเข้าเก็บคอไว้ยกตัวขึ้นเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นแตะหัวเข่า หายใจออกนะผมเวลาแตะหัวเข่าปุ๊บให้คุณค้างไว้1วินาที นะครับประเด็นสำคัญคือเราจะงอตัวขึ้นมานะครับให้ตัวของอกของเราม้วนมาเจอกับสะโพกโอเคไหมครับโดยที่เรายังคงชันเข่าอยู่ยกตัวขึ้นปึ๊บแตะ1ลงหายใจเข้าขึ้น2นะครับ3เราจะไม่ต้องยกหลังส่วนบนของเราเนี่ยขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราปล่อยตัวลงมาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเรายกตัวขึ้นตึ้ม ตึ้มแบบนี้นะครับหลังมันจะยังมีอาการแอนอยู่หลังจะมีอาการแอนอยู่นะครับเวลาคุณยกตัวขึ้นปุ๊บมันจะมีอาการงัดหลังแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาหลังส่วนล่างของคุณแนบกับเบาะไว้โดยที่คุณงอตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับและคุณยกตัวแตะ ระยะการเคลื่อนไหวแค่นี้เองสั้นๆ เก็บคอไว้นะครับแล้วยกตัว โอ้ยขนลุก แค่นี้คุณก็เล่นท้องแบบโดนๆโดยที่คุณไม่รู้สึกปวดหลังแล้วและนี่คือพื้นฐานของการฝึกท้องที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ครับผมครับหรือถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแล้วรู้สึกปวดหลังให้ลองใช้ท่านี้ดูรับรองว่าเล่นท้องโดนแบบสุดๆแน่นอนครับ